ซื้อเกมดีราคาถูกได้ที่นี่ GAMERGUY.SHOP ผู้สนับสนุน GamerFusionbase อย่างเป็นทางการ ถ้าชอบพวกเราก็กดปุ่มไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ
นะฮะไป
อืม ไอ้คอยาวใต้น้ำนะครับผม
ใช่หน้าตา เดี๋ยววะ เอ้ามันหายไปแล้ว
เอ้ย ไปหามาสิ <laughs> เร็ว เร็วหนาวไข่แล้วเนี่ยนี่แค่เอาตีนแตะน้ำนะเนี่ยโอ้ที่รักผมหนาวไข่
โอ้นั่นตีนแต่น้ำนี่ลงมาทั้งตัวเลย
โอ้โหแล้วหนาวไม่ใช่ที่รัก
โอ้หนาวไข่ที่รับหนาวไข่
<laughs> เจอไหม
อืม
มันอยู่แถวนั้นอะฝนตกเนี่ยน้ำขุ่น
น้ำขุ่น
เจอแล้วบอกนะอย่าให้กูเซอร์ไพรส์นะ
ไม่เจอว่ะ
เอ้ยหายไปไหนวะเอ้าเมื่อกี้กูยังเจออยู่เลย
หายเฉย
Rapbeer
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหายใจก่อน
เดี๋ยวลงไปตามเอง
โอเคลงมาช่วยหาหน่อย
รึบ รึบ ไหนวะ เอาหายเฉย
หายเฉย
เฮ้ยเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้จริงๆนะ
เออ มัน
ผีหลอกเปล่ะเมื่อกี้
ไม่ใช่ว่ามันล่องหนอยู่นะเว้ยแล้วมันมากัดเราทีหลัง
เอ้ยบ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ Jurassic World นะ
ตรงนี้ไม่มีใคร แต่เก็บไข่มุกก่อน โลภโลภโลภ
เก็บเลย
โลภ
โลภมากลาบหอยเอ้ยลาบหาย
โลภมากไม่ใช่ว่ามันมันมาข้างหลังตอนเก็บไข่มุกนะเว้ย
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยเจอแล้ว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 
เอ้ยเอ้ย standby แป๊บ
นี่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 บอกแล้ว ต้องโลภมากเฮ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้ว กลับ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  เอามาเอาหาย
โอ้ย
เอ้าอะไรของมันวะ
มัน warp ได้ปะนี่
อ๋อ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 อยู่นี่อยู่นี่
กูหนีคนแรกเลยกูหนีคนแรกเลย กลัวครับผม
<laughs> มาตามมาตามมา
รูใหญ่นะรูใหญ่รูใหญ่มาแล้ว
เดี๋ยววะ
เอ้ยมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้มันมันมันอยู่ข้างนอกคอคอมันเข้ามาได้มันเข้ามาได้แต่คอ
อุ้ย เออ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 
เอออย่าอย่าใกล้ไปใกล้ไป
โอ้
ออกไปล่อมาอีกทีเพลงดับแล้ว
โอ้ย
แง้มแง้มแง้มไปก็เจอแล้วน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยลืมดูกูจมน้ำหายใจ
หายใจก่อนหายใจก่อน
ว่าไงสองนักล่า
ของนักล่ากำลัง
เพลิน
เพลินเพลิน
เสียงตี
แล้วเบี้ยนักล่อมาแล้วนักล่อ
มาแล้วนักล่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเอ้ย
เอาหัวเข้ามาดิวะ
หัวมันไม่เข้าอ่ะ เฟล
เอาให้ได้เว้ยสู้
ไปใหม่ไปใหม่
เอาให้ได้เอาให้ได้ นี่มานี่มานี่ เออ
โอ้นี่เก่งมือสั่นแล้วเนี่ยไม่เข้ามาที
มาแดก เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เข้าแล้ว
อ้าวมันโยกหัว
อืมไม่โยกละนิ่งแล้ว
เออยิงมันยิงมัน
มันก็ยังโยกอยู่อ่ะ โอ้ยไม่แม่นเลย
ไปละ
เอาให้ต้องวันนี้กูต้องได้แล้ววะ
วันนี้ต้องได้ยิงมันยิงมัน อ้าวขี้ขี้ในน้ำ
ร้อยร้อยกว่าลูก <laughs> ขี้เฉย
ขี้เฉย
เสียเสียไปสิบลูกแล้ว โอ้ยอีกนาน
อ่ะยิงไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสองแป๊บเวลอะไร โอ้สามห้าสามห้าจับยากขนาดนี้ แสดงว่าไม่ธรรมดา
อ่ะยิงมันหัวมันเหมือนงูเลยว่ะ
เอาเอาโอ้ยล็อกหลบไอ้แล้วเปียไปตามมา <laughs>
มานี่มานี่ไอ้ไอ้สัตว์ประหลาดเยอะมันมาแล้วอุ้ยโดนไปหนึ่งที
อืม เฮ้ยว่ายมาตรงนี้ว่ายมาตรงนี้ เห็นเราง้างธนูอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยาบเอ
เฮ้ยเอ ซี ดีซีไปแล้ว
ซี ดี ซีชิบหายละ
วัว
กูได้กลับบ้านแน่มึง เรียกมาเรียกมา
เอ ซี ดี ซี มานี่
ว่าโดนกัดตายแน่เลยว่ะ
มานี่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  หายละ
ตายปะเนี่ย
เอ ซี ดี ซี
เฮ้ยเฮ้ยเฟล
ยังอยู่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 
เฟลไม่เอานะ
ยังไม่ fail ยังไม่ fail เดี๋ยวพามันกลับถ้ำก่อน
เออเออ อ้าวเพลงเงียบเฮ้ย เฮ้ยอย่าโอ้ผมนี่ไม่กล้าออกถ้ำเลยครับ
ขึ้นบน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 
โอ้ยมันอยู่ตรงนั้นนี่เอง ปากถ้ำเลยไปแล้ว ตักเบียร์
ใจก่อน
<laughs> กินยาไหม
ดำ
กำไร เอ ซี ดี ซี
ไม่ใช่ไม่ใช่ดำน้ำ
ขอเอขอตัวเดิมมาก็พอแล้ว เอ ซี ดี ซี
User in your channel timed out.
อ้าวไทม์ดาวเฉย
ซี มา อยู่ในถ้ำปะเนี่ย
อยู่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 แป๊บนึง
เอ เอ ซี ดี ซี กลับมา ต้องต้องออกไปไหว้จับมันแล้วล่ะเฮ้ยมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
เอ ซี หรือไอ้นั่น
เอ ซี ดี ซี
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย เพลงมาเพลงมา เอ ซี ดี ซี อยู่เฉยๆสิวะ
เฮ้ยมันออกไปแล้ว
มานี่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 
เรียกเรียกเรียกไว้เรียกไว้เรียกไว้รอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
เรียกอยู่เรียกอยู่
ขี่ขี่มันก่อนโอ้โหเลือดแดงฉาด
เลือดแดงเลยเหรอ
ฉาดเลยแดงนี่
โอ้ งั้น
แป๊บแป๊บแป๊บ
พักพักก่อนพักก่อน
พักก่อนพักก่อน
เกือบตายไป เอ ซี ดี ซี
ยิงตรงนี้ได้ปะวะ หัวมันโผล่มาอยู่ไหนทะลุหิน โดนไหมน่ะ
User entered your channel.
โอ้ดังตึงเลยแสดงว่าไม่โดนแน่นอน เฮ้ยทำไมอยู่ดีนายไปทำอะไรตรงนู้นฮะ เอ ซี ดี ซี ฮะ แล้วเบียร์ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่กดให้มันตามนี่เองเอ้ยไม่เอาดีกว่าเพราะต้องไปยิงตรงนู้น จอดไว้ ว่ายไม่ทันนะเว้ย
อ้าว ไอสัตว์ใครไปที่ตกใจ นึกว่านึกว่าใครตาย
<laughs> นึกว่าใครตาย แหมไม่เอาสิจ๊ะ
มาแล้ว มายังวะ อู้อุ้ยโดนหนึ่งที
เฮ้ยเฮ้ย แรงนะเว้ย
เฮ้ยไม่แรงหรอกเกาะห้าร้อยยิงมันยิงมันยิงมัน
เฮ้ย ไม่โดนว่ะมันโยกอะมันโยกมันชาวร็อกเหรอมึง
เอาเลยเอาเลย ชาวล็อก
อืม
เอออยู่ตรงนี้ค่อยดีหน่อยมีการหายใจ
อืม หายใจได้ด้วยใช่ปะ
อืม น่าจะเอาไม้มาวางตรงนี้สักอันหนึ่ง มันยิงมัน
โอ้ยเชี่ยตกใจตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าอย่าหนี
อะไรเอ้ยหนีอีกแล้ว หนีอีกแล้ว แล้วเบียร์ไปล่อมาเอาคาเวลี่เวลี่วาร์ปมาเฉย ไอ้เฮ้ยเฮ้ยกูเจอตัวล่อแล้วกูเจอตัวล่อแล้ว
โอ้ ใครใครใครไปรีล่อมันล่อมันใครไปรีล่อมัน
รอมันรอมัน
ไม่ไม่หนี
รอ
ใครไปรีอย่า
เฮ้ยเอาธนูไม่ออกเฉย
อย่าไปใกล้ปลานะเว้ย
เฮ้ย
สลบยังวะ
เฮ้ยธนูไม่ออก
สลบยังวะ มันยังไม่สลบ
ยังอีกเหรอ
เอ๊ะครับแต่มันนิ่งว่ะ
ไม่เอา ยังไม่
ต่อยมันเลย ต่อยมันเลย
นั่นไงต่อยมันเลย
ต่อย
อิ่มเลย
อิ่ม ต่อยต่อยมันเลยเบื่อ
แต่แล้วเบียร์อยู่ตรงนั้นนะมีอากาศหายใจนะ
เออได้อยู่ใครไปที่อย่าตายบ่อยนะเว้ยเดี๋ยวเตียงแม่งคูลดาวนาน
จับยากมากครับผม
เลเวลสามสิบห้าซะด้วย
ได้มาก็อิ่มอ่ะ
อิ่มเลย
เฮ้ยธนูพัง เปลี่ยนด้ามแป๊บ
เปลี่ยนเอาเอาธนูมากี่อันอะ
สอง
สองเอง เฮ้ยแต่แต่มีของซ่อมธนูอยู่
เอ้ย
น่าจะได้อยู่
มันไปไหนมันไปไหนหนีอีกแล้ว
อีกแล้ว
จะตายปุ๊บหนี
วันนี้ หมุนหัวมาซะดีๆ อ้าว
เบียร์นี่ดำมาลึกไหมเนี่ย
ลึกดิก้นทะเลแล้วเนี่ย
อุ้ยโอ้ย
มากันยังมากันยังมากันยัง
มาแล้ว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 เนี่ยมัน
โอเคโอเค
เอ้าหนีอีกแล้ว
เอ้ยเลือดแสดงว่าเลือดมันน้อยละ ไม่ใช่ยิงไปยิงมามอง <laughs> รับเบียร์นักล่อ
นักล่อ
<laughs> ไม่ใช่นักล่าครับนักล่อ
ไม่ใช่นักล่านักล่อ
เขามีสิบพวงเขาล่อได้อยู่แล้ว
เอาเลย
อ๋อมันนิ่งก่อน
เออเนี่ยมันต้องมาอยู่ในน้ำรอบมันใกล้ๆอ่ะ แต่ไม่มียา
ไม่ตายวะแล้ว ไม่เป็นไรเลยด้วยหนีเขาหนีเขา
อย่างนี้อย่างนี้ วนมาวนมา วนมา อู้อู้
เฮ้ยแสดงว่าใกล้แล้วถ้ามันหนีบ่อยๆเงี้ย
ใกล้แล้วไม่เมื่อกี้ผมขึ้นไปสูดอากาศด้วยแหละ
ครับ
อืม
นี่เข้าสักเม็ดหรือเปล่าวะเนี่ย
เข้าเข้าเนี่ยเห็นธนูปักเต็มหัวเลยเนี่ยหลับแล้วเว้ย
เฮ้ย หลับแล้วเว้ยหลับแล้วเว้ยหลับแล้วเว้ยเทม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 
เต็ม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 เสร็จกูละมึง
ได้แล้วโว้ยได้แล้วครับเอาเป็นว่าจบการล่าเพียงเท่านี้ฮะแล้วเบียร์ก็จบการล่อเพียงเท่านี้เหมือนกันนะ
การรอไปทางนี้แล้วเร็วเร็วกินกินเรียบ
อ่าได้แล้วใส่อานใส่อานกลับบ้านกลับบ้านตั้งชื่อตั้งชื่อด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตั้งชื่อก่อน
อินเทอร์เน็ต
เอออินเทอร์เน็ต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อินเทอร์เน็ต Download Manager เดี๋ยวเราจะติดตามรับเบียร์ไปนะครับเอ้ยรับเบียร์ตรงนี้เดี๋ยวขนไข่มุกกลับบ้านด้วยเอาใส่คอยาวไปแม่งแบกได้เยอะ
อ่าน
ไปยัง
ปินดิ
ไปยังขึ้นมาแล้วใช่ปะ
ขึ้น ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ตามอยู่ตามอยู่
ข้ามเหมือนเต่าเลย
เราตามเขาไปนะฮะ เร็วปะเร็วปะ
เตรียมตัวแพทใหม่มานะ
เร็วอยู่
แพทหน้ามาแรงเข้า แอนแมนเข้า
แอนแมนนะครับ
แอน
โอเคครับพี่อ่าตอนนี้เราก็อยู่บนบนฝั่งนะฮะแล้วเรากลับบ้านของเรากันดีกว่าไปรับเบียร์
ใช่ครับ
อุ้ยติดติดติด
เดินทางกลับบ้านกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ
เดินทางกลับบ้าน
สวัสดิภาพอยู่แล้วเรามีวิธีไหว้
สวัสดีครับ
อย่าเหมือน
ผมมีวิธี เฮ้ยเนี่ยฝูงฉลามไม่ต้องไม่ต้องกินนะ
เอวันนั้น กลับบ้านโดยไม่สวัสดิภาพ นั่นแหละ มีคนกลับบ้านแบบนั้นหนึ่งคนวันนั้น เราจำได้ชื่อขึ้น
ชื่อขึ้น
ตัวอะไรตายเนี่ยแหละ ฉลามก็ตาย คนก็ตาย
กัดได้ปะเฮ้ยเยอะเยอะเยอะไม่ต้องสู้หรอกรับเบียร์
เยอะเยอะไปดีกว่า
เสียเวลาเปล่า
อย่าทำแบบเบเลย
เสียงเสียงเสียง
ริปเปอร์ผู้ฆ่าหลาม ตายเพราะหลามก็วันนั้น
<laughs> อย่าสิแหม
จำได้จนถึงวันนี้ ชื่อขึ้นด้วย
นี่
นะครับเราก็ได้เห็นแล้วการกลับมาของไอเอ้ยการได้มาของไอ้คอยาวใต้ทะเลนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมบ๊ายบาย
เรียบร้อย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเคครับตอนนี้เรา
เอาครับ
อยู่ในถ้ำเรียบร้อยเรากำลังรอความช่วยเหลือจาก PonDerRinG
มาเลยอ่าผมก็จะขับเครื่องบินไปช่วยเหลือรับเบียร์นะครับหลังจากที่เขาโดดลงมาเมื่อกี้ฮะ
พอนเดอริงพร้อมยัง ผมก็จะดำ ไป
เพื่อไปตามหาไข่มุกนะครับผม
ไข่มุก
เอาละครับ
เฮ้ยกูว่ากูไม่รอดละ
<laughs> จะขึ้นมาได้หรือเปล่า จะขึ้นมาได้หรือเปล่า
อยู่บนหลังอยู่บนหลังอุ้ยสองตัวสองตัวโอ้ขึ้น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 ไอ้คอยาวใต้น้ำสองตัวมันมันดักอยู่
อยู่ตรงไหนเนี่ย มันดักอยู่ <laughs> ไม่รอดแล้วล่ะ
บินบินพ้นมันมาแล้วเว้ย เฮ้ยจะถึงผิวน้ำหรือเปล่า
ขาดใจตายก่อนบอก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 ไม่เอานะทำครูด
ไม่เอาเว้ย stamina ยังเหลือเยอะ
เราอยู่ตรงบ้านพี่ต๋องเนี่ย
เอ้ย
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ขึ้นไป ออกซิเจนเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาเครื่องบินรอรับอยู่อยู่ตรงไหนเนี่ย
เอ้ย เครื่องบินรอรับอยู่เร็ว เดี๋ยวจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เดี๋ยวนี่อยู่ตรงบ้านพี่ต๋องนะ
เออบินบินบินออกมาเลย
อ่าออกมาละ
ถึงผิวน้ำแล้ว
เอ้ยโอ้โหเราเจอ Rapbeer แล้วครับผม
โอ้ โอ้ ช่วยหน่อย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 เร็ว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 
อื้อหือแล้วก็ไม่บอกว่าลงตรงไหนเดี๋ยวหัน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 ซ้ายมา
อยู่ไหนวะ เอาเลย
ช่วยเหลือแล้วเกียวเออฟลุปรอด
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกลับบ้าน
<laughs> ภารกิจช่วยเหลือสำเร็จนะครับผม
ธุรกิจช่วยเหลือสำเร็จไข่มุกสองร้อยหกสิบอันปลอดภัย
โอเค thank you ขอบคุณที่รับชมภารกิจช่วยเหลือของพวกเรา
งอ
ทอมครูซนะครับผม
ได้แล้วคอมคลูด
<laughs> ครับไว้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
<laughs>
สวัสดีครับ
ไปเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ